สวัสดีครับ ต้นทุเรียนหมอนทองต้นนี้นะครับอายุประมาณ1ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็หลายเดือนที่ผ่านมาก็เกิดภาวะนะครับแมลงพลัดกัดกินนะครับจนยอดด้วนซึ่งปกติเขาก็เป็นต้นที่แข็งแรงแล้วก็สวยนะครับหลังจากกัดกินมา2รอบนะครับก็จะทำให้ต้นนี้ค่อนข้างที่จะทรุดเลยนะฮะเนื่องจากผมไม่ได้ใช้นะครับสารกำจัดแมลงนะครับใช้แต่สมุนไพรนะฮะก็เลยควบคุมแมลงพลัดไม่อยู่นะครับในช่วงต้นฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เกิดนะครับก็คือหลังจากที่เขาโดนกัดกินไป2รอบนะครับอาการก้านธูป นะครับยอดเหี่ยวซึ่งผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับแต่ว่าผมเนี่ย พยายามนะครับทำการแก้ไขโดยการปรับโครงสร้างดินการใช้จุลินทรีย์นะครับเพื่อช่วยในการฟื้นต้นนะครับรวมถึงการใช้จุลธาตุต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมใช้เวลาประมาณ6เดือนนะครับในการแก้ไขนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับตอนนี้สูงเสมอหัวผมแล้วนะครับประมาณ170กว่าๆนะครับ นี่คือลักษณะยอดที่แตกออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวพอเขาได้ใบชุด1ชุด2เดี๋ยวเขาก็จะโตเร็วมากครับอาการนะครับที่เป็น ยอดไหม้แบบนี้นะครับก็หายนะครับหายตอนนี้ก็เกือบ 100% แล้วนะครับก็ยังมีลักษณะการแตกยอดที่ไม่สมบูรณ์บ้างอย่างที่เราเห็นอย่างนี้ครับก็ยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาการขาด นะครับจุลธาตุต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ คือสิ่งที่ผมทำนะครับแล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นก็คือการปรับสภาพดินนะครับโดยการเพิ่มนะครับยิปซัมนะครับต้นละครึ่งกิโลกรัมนะครับจากรอบปกติปีละ1โลนะครับ2นะครับมีการเพิ่ม ซิงค์ออกไซด์หรือซิงค์ซัลเฟตนะครับก็ได้นะครับต้นละ1ขีดนะครับวันนี้แต่ผมเพิ่มครั้งละประมาณ50กรัมนะครับเดือน2เดือนผมเพิ่มครั้งหนึ่งนะครับแต่เราสามารถใส่ได้ต้นละ1ขีดเลยนะครับ2นะครับ3ไม่ใช่2ครับผมนะครับเพิ่มตัว ทองแดงนะครับตัวทองแดงโดยการฉีดพ่นนะครับ ก็เป็นทองแดงซัลเฟตหรือที่เราเรียกกันว่าจุนสีนะครับก็นี่ครับ เนื่องจากอาการก้านธูปต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับเกิดจากเชื้อไวรัสแล้วส่วนหนึ่ง2เกิดจากการเขาขาดลิกนินนะครับเขาขาดทองแดงนะครับเนื่องจากเราดูลักษณะใบเนี่ยใบเขาก็ค่อนข้างที่จะขยายแต่มีการบิดเบี้ยวข้างๆบ้างอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ใช่ขาดสังกะสีแต่ลักษณะการขาดทองแดงนะครับแล้วก็มีการเพิ่มโบรอนทางดินนะครับเวลาผมใส่โบรอนเนี่ยผมจะใส่เห็นไหมปลายทรงพุ่มตรงนี้ผมจะใส่มาประมาณ20เซนนะครับห่างแล้วก็โรยต่ำๆอย่าให้เขาโดนใบนะครับต้นนี้ผมใส่ไป1ช้อนโต๊ะซึ่งปกติผมจะใส่ปีหนึ่งทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยประมาณ30กรัมผมก็เพิ่มให้เขาเข้าไปเนื่องจากต้องการนะครับให้เขาเนี่ยแตกรากดีเพิ่มนะครับให้การขยายท่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีการนะครับใส่นะครับตัวสังกะสีนี่ครับตัวนี้ครับ ตัวสังกะสีเพิ่มไปนะครับก็ประมาณ 70 กรัมเหมือนกันครับต้นนี้จริงๆเราใส่ได้ถึง1ขีดเหมือนกันนะครับพยายามทยอยใส่นะฮะก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ใบชุดที่มีปัญหาเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็มีทั้งขาดทั้งตัวสังกะสีนะครับบางส่วนก็แมกนีเซียมแมงกานีส เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการขาดนะครับ ก็จุลธาตุก็คือจะเป็นส่วนของทองแดงเท่าที่ผมเห็นนะฮะ ก็พอเราถ้าเพื่อนไม่มีก็ลองใช้ที่เป็น ธาตุรวมก็ได้นะครับลองมาฉีดพ่นดูนะครับแก่การเสริมทางดินอย่างที่ผมพูดค่อนข้างสำคัญเราต้องการให้เขาขยายรากด้วยนะครับทีนี้นะครับหลังจากข้างล่างเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูใบชุดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อนๆจะลองสังเกตดูว่าสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะฮะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะจนมาถึงนะครับด้านบนเนี่ยใบค่อนข้างเขียวและ ใบค่อนข้างเขียวเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วก็ใบชุดใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ยอดชุดใหม่ ครับ เดี๋ยวก็ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะใช้น้ำหมักนะครับของฟาร์มคุณดินนะครับซึ่งเป็นสูตรของผมเองเนี่ยในการฉีดพ่นนะครับทุกๆ3วันครั้งละ 10-20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นให้ทั่วต้นลำต้นแล้วก็รากต้นใบนะครับ ก็ฉีดนะฮะนี่ด้านข้างนะครับของเดิม นี่ลักษณะอาการของโรคอย่าลืมตัดแต่งด้วยนะครับพวกนี้ตัดแต่งออกให้หมดนะครับตัดแต่งออกให้หมดนะครับเราก็จะได้ยอดชุดใหม่แบบนี้นะ ถ้าใครใช้นะครับเกี่ยวกับสารควบคุมแมลงนะครับก็จะช่วยให้ใบเนี้ยสวยขึ้นมากนะแต่ของผมไม่ได้ใช้ก็ยังมีการกัดกินอยู่บ้างนะฮะก็ให้ต้นของเขาเนี่ยแข็งแรงโดยธรรมชาตินะครับเรียนรู้ดูกันไปด้วยกันนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ โอเคใครสนใจเกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งที่ลืมครับฮิวมัสผมจะใส่ทุก15วันนะครับครั้งละครึ่งกิโลนะฮะต้นประมาณ1ปีเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะครับใส่เพื่อให้เขาเนี่ยทำดินให้เราเนี่ยเป็น เขาเรียกสภาพดินกรดด่างเป็นปกติ pH อยู่ที่ 6.5 ครับตอนนี้แล้วก็ให้ตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่จะดูดซับธาตุอาหารที่เราใส่ไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการชะล้างนะครับเขาเป็นประจุลบเขาสามารถที่จะนะครับส่งอาหารเนี่ยเข้าสู่ระบบรากได้ค่อนข้างเร็วครับตัวนี้ผมว่าสำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับก็จะมีแร่ฮิวมัสยิปซัม โดโลไมต์แล้วก็ น้ำหมักฟาร์มคุณดินนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็มี วางจำหน่ายอยู่ที่ร้านของผมนะครับยังไงก็ติดต่อนะครับเข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ